สวัสดี นี่คือเกม Bee Swarm จริงๆตั้งชื่อเองนั่นแหละ เพราะว่าชื่อมันเป็นอังกฤษอ่านไม่ออก ก็เลยตั้งชื่องงมั่วๆว่าเป็น Bee Swarm แล้วกันนะ พอเรียกชื่อแล้วมันดูแบบเหมาะเมง เพราะมันคือผึ้ง แล้วก็เกมนี้สามารถเล่นได้สูงสุดเซิร์ฟเวอร์หนึ่งจะได้สูงสุดแค่4คน คือตอนนี้เราเลเวล35แล้วถ้าถามว่าเลเวลเกี่ยวอะไร คือมาทางนี้เจ้าหมูไปเร็วเข้า แล้วก็ดูเหล่าผึ้งเนี่ยได้มาจากอันนี้คือมันก็ไม่เชิงสุ่มแหละมันไม่ใช่การสุ่มมันไม่ใช่การสุ่มมันคือซื้อเฉยๆแล้วเราก็สามารถเอามาปรับปรุงได้ สูงสุดตัวนี้ตัวที่เลเวลเยอะสุดแล้วก็อยู่กับผมนานสุดคือตัวนี้เลเวล35เหมือนกันเป๊ะ นี่แหละตอนแรกเราตอนเลเวล11คือมันจะเป็นไม้อันเนี้ยเอาไว้ตีพวกมอนเลยพวกที่เห็นเป็นสีชมพูเห็นรูปข้างๆเห็นรูปแล้วก็คงรู้ใช่ไหมว่ามันคือ เติม สวยตรงนี้คือแบบไม่ได้เติมนะแต่คือเลเวลต้องถึงกันอย่างอันนี้ถ้าจะซื้อได้ต้องเลเวล57กับอันนี้72อันนี้95แต่น่าจะเป็นแบบเติมเพราะมันไม่ยอมคืนให้ตั้งแต่แรก ส่วนอันนี้กำลังเตรียมก็คือกำลังมานั่นแหละมั้ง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  เราจะไปอธิบายเกมแบบง่ายๆคือแป๊บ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 หนึ่ง หนึ่งเคร เราจะอธิบายเป็นในป่าแล้วกันนะ สมมติว่าคนที่เขายังไม่ได้ถึงเลเวลสูงๆอะไรเงี้ยเราสามารถเก็บดอกไม้ได้แล้วเราก็จะได้ไออาอะไรไม่รู้นี่แหละมันคืออะไรไม่รู้แต่ขอเวลาเก็บดอกไม้แป๊บหนึ่งแล้วกันขอเงียบแป๊บหนึ่งก็ได้มั้งเพราะพูดรัวมากเลยตอนเนี้ย อาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เพราะว่ามันปรับได้แค่นี้ผมลองปรับไอ้ตรงนี้โตๆก่อนถ้ามันเสียงพอได้ก็ประมาณนี้ เอา เล่นในห้อง แล้วนี่คือดาบของผู้เริ่มต้น หัว เปลี่ยนไม่ได้อ๋อเปลี่ยนตรงนี้ จำได้ว่าดาบที่เริ่มต้นจะเป็นดาบไม้ซึ่งถ้าอัพสูงสุดก็จะ8แต่จำได้ว่าช่วงแรกของมันจะเป็น2หรือไม่ก็3 4 5 6 7 8 9แต่เราจะใช้อันนี้ ติดตั้ง น้ำผึ้ง แล้วเราก็ตีไปที่มอนกดตรงไหนก็ได้มันก็จะนับว่าตี ผมตี2ทีแล้วก็แต่ละเลเวลจะเลือดไม่เท่ากันวิธีที่เลเวลจะขึ้นคือดูด้านซ้ายล่าง เราต้องใช้จากการตีเก็บดอกไม้หรือไม่ก็ดอกไม้อันเล็ก ดอกไม้อันเล็กพอได้อยู่แต่มันน้อยมากแนะนำให้ตีมอนมากกว่า ตีมอนจะได้เงินเยอะด้วย แต่แนะนำว่าเก็บดอกไม้ดีกว่าแต่บางทีเนี่ยเราขึ้นเลเวลใหม่แต่เก็บดอกไม้แม่งช้ามันเต่าเลย เหี้ย โอ้ไปโอ้ยพูดคำหยาบไป ขอโทษ เมื่อกี้เหมือนจะผมพูดคำหยาบเฉยๆก็เลยแบบว่าอันนั้นไป อันนั้นไปก่อน ดันไปพูดคำหยาบขอโทษที่พูดคำหยาบเมื่อกี้ได้ยินเสียงเต็มๆเลย บางทีคนบางคนเขาก็ไม่ได้ยินนะแต่ว่าไม่ขอโทษ อันนี้คือถ้ำนี้ที่ไม่รู้ตัวบ้าอะไรไม่รู้แต่น่าจะหนอนแหละ มันจะชื่อมันชื่อว่าตัวอ่อน แต่ทุกตัวอย่ามองว่ามันคือนางพญาหรือไม่ก็พ่อแม่พ่อแม่พี่ลูกพ่อลูกพี่แบบ นี่ก็ทำเห็ดแต่สิ่งที่มันกวนก็คือมันชอบทำเหมือนตัวเองตายแต่พอเราเดินออกมาปุ๊บแม่งก็เดินแม่งก็ปกติเฉย เนี่ย มันเหมือนไม่มีวิญญาณเลย ดอกไม้ในแต่ละเลเวลของถิ่นเนี่ยมันจะได้ไม่เท่ากัน อย่างอันนี้คือเวลเห็ดก็จะของเป็นเลเวลที่เห็ดเขาจะตีจะบอกเลยนะตีแรงมากแต่อันอื่นคือ แค่แต่ ต่อยอะไรเท่าไหร่ก็ไม่มีทางเจ็บนิดนึง โอ้สนุก แล้วก็นี่ถ้าเราเลเวล37เราถึงจะไป นี่ไงบอสตัวตุ่น นึกว่าฟันอะตอนแรกอีตรงนั้นที่ใกล้ๆปากอะนะ เฮ้ย แล้วเราจะมาแจกชื่อด้วยนะแบบเต็มๆต่างๆเพราะกลัวว่าไอ้ช่วงที่ Daddy World แบบว่าใช้ หายจะไม่มีใครเห็นเพราะรู้สึกว่าไม่มีใครจะเล่นด้วยเลยนะงั้นเอาแบบนี้ไหมถ้าใครอยากเล่นด้วยเราจะพาไปเล่น Daddy World พาไปฟาร์มแบบจัดเต็มจัดเต็ม หน้าที่เดี๋ยวพี่จะเรียกเชลลี่ไม่ต้องพี่ก็ได้มั้งเพราะว่าจริงๆเราอายุน้อย8ไม่อายุ9ค่ะป.3 อันนี้คือถิ่นที่สูงสุดที่ผมมาได้ก็คือถิ่นไม้ก้อนไม้ กั่งไม้เรียกว่าไม้ตองกันตองไม้ ตองไม้ไม้ตองตองไม้ไม้ตองตองอะไรไม่รู้ แต่ผมชอบเก็บดอกไม้ที่สุดเลยมันได้เยอะยังไงไม่รู้เงินคือได้เยอะแต่ไอ้พวกสเต็มหน้าอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ผมว่ากลับไปก่อนดีกว่าแล้วให้ตีแบบอันนี้เป็นไอ้ ที่มันตีแรงมากเลยนะแล้วเลือดเยอะด้วยอะแต่ว่าตอนนี้เราเลเวล35มันก็ตีเรา แต่สักพักมันจะตีแรง เอามากลับเลย เมื่อกี้เผลอเงียบไปก่อน ก็ขออภัย เอ้ย ติด เสียงเงียบไปแล้ว อ้อ มาแล้ว มา เอ๊ะ รำคาญเสียงเกมนิดนึง แต่ไม่ค่อยอยากปรับเท่าไหร่ อยากให้พวกคุณได้ยินอ่ะ ถ้าเราจะมาดูสภาพมันแล้วกัน เอ้า เราเว้นไว้ทำไมเรา เตียงนอนเราเอง อย่าไปสงสัยเลย อันนี้จะเป็นฉากสุดท้ายของการเล่นในเล่มนี้นะ นี่แน่ แล้วก็ห้องต่อไปห้องส่องดูดาว สารดาว สารเดอ สารเดอ สารดาว เอา เปิดไม่ได้ด้วย แต่ข้างในไม่มีอะไรอะ เห็นเต็มๆ อุ๊ย น่ารักอะ อู้ น่ารัก ทำไมอย่าทำอย่างนี้สิหมู น่ารักอะ น่ารัก ก็อย่ากินสิ ตบแม่ง ตบแม่งเลย กล้าได้ยังไง แหน่ง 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 โอ้ น่ารักอะน้อง น่ารัก แบบเหมือนผู้ดูแลมากกว่า คือแต่ละตัวแม่งน่ารักเวอร์อะ ขอดูก่อน มาส่องดูดาวกัน บางทีป่าอาจไม่ใช่ทุกสิ่ง ไปในผจญภัยต่อไป ผึ้งราชินี เราคือราชินีต่างหาก เพราะเราเป็นคนสร้างทุกอย่างมาเอง หรือว่าเราเป็นทาส แล้วก็จับเรามาก่อสร้าง บ้าน ลืมพูดถึงเพปเปิลตั้งนานเลย เพปเปิลตรงคอเนี่ยคือสัตว์เลี้ยงของเราเอง มันอาจจะทำอะไรไม่ได้ก็เถอะ คือมันคือของตกแต่ง โอ้ เราอันนี้ได้ด้วย ถ้าเราขึ้นไปบนนี้มันก็จะ ไม่ แค่เราไปกดเฉยๆ เอาเป็นว่าเหมือนอันนั้นนั่นแหละ งั้นเราไปเลยดีกว่า บาย